สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างขอนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ การดัดแปลงนะครับ UPS เครื่องสำรองไฟของ คอมพิวเตอร์นะครับ เท่าที่เพื่อนๆรู้นะครับ พวก UPS นะครับ พวกนี้ ส่วนมากวงจรจะ ไม่เสียนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากนะครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับ จะเสียนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้นะครับ จะเสีย ตัวนี้คือ เจลน่าจะแห้งไปแล้วนะครับเขย่ามีเสียง หลายคนนะครับเคย นำมาปรับปรุงนิดนึงนะครับ คือ ต่อสายแบตเตอรี่นะครับ ออกมาใช้ข้างนอกแบบนี้นะครับ แบบที่ผมใช้อยู่ แต่ปัญหาที่เจอนะครับก็คือ UPS พวกนี้นะครับ จะมีวงจร ตรวจจับแรงดันแบตนะครับ คือถ้าแรงดัน ของแบตเตอรี่นะครับ ลดลง เหลือประมาณ 10 กว่าโวลต์หรือนิดนึงนะครับ เขาจะตัดการทำงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 12.6 นะครับ อันนี้เป็นมิเตอร์วัด แรงดัน output นะครับ AC ผมจะลองทดสอบเปิดให้ดูนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ เหลือ 11.9 นะครับ ไฟ AC นะครับ ออกปกติอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ผมมีโหลดนะครับ เป็น switching ของคอมนะครับ ที่เอาไว้ทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับ switching คอม ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้แรงดัน AC ตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ต่อ output นะครับ นี่นะครับแรงดัน AC มานะครับ ไฟแบตอยู่ที่ 11.2 นะครับ นี่ครับสังเกตได้ว่าแรงดันแบตนะครับอยู่ที่ประมาณ 11 โวลต์เขาก็จะตัดไฟ AC ลงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมา นำเสนอนะครับตัวที่ ดัดแปลงอีกทีหนึ่งนะครับคือแรงดันแบต ต่ำกว่า 11 โวลต์ก็ทำงานนะครับโอเคครับขอบคุณครับ